สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้แอดมินกำลังจัดทำ EP ที่ 42 นะครับ มีชื่อว่า zipmex แจก USD ฟรี มูลค่า 1,000 บาท ตามมาดูนะครับ วันนี้แอดมินเข้ามาเช็คที่ในกระดาน จู่ๆเนี่ยก็มีเหรียญ USDT เนี่ยงอกขึ้นมาที่ 1,002 บาท 89 สตางค์นะครับ เห็นไหมตัวล่างสีเขียวๆ เดี๋ยวแอดมินเลื่อนขึ้นมาให้ดู ชัดๆ อันนี้ได้มาฟรีนะครับ จากกระดาน zipmex เขาแจกมาให้ เป็นเงินที่ได้มาจากกิจกรรมจัดเพื่อแจก โดยมีเงื่อนไขแค่ว่าเทรดเหรียญอะไรก็ได้ รับเงินคืน 3% ของมูลค่าที่เทรด แต่เงินคืนได้ไม่เกิน 1,000 บาท กิจกรรมนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 ธันวา 2564 ถึงวันที่ 5 มกราคม 2565 โดย zipmex จะ AirDrop ก็คือการโอนเหรียญใส่มาในกระเป๋าเราโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายนั่นแหละครับ โดย zipmex จะ AirDrop เหรียญ USDT ให้ภายใน 30 วัน นับจากวันจบกิจกรรม จบกิจกรรมวันที่ 5 มกรานะ วันนี้เป็นวันที่ 4 กุมภาส่งเงินมาให้แอดมินละ อ้าว ลดไปละ เหลือ 1,001 บาท เราเข้าไปดูนะครับว่าเขาโอนมาตอนกี่โมง แอดมินก็ดูที่เมนูบนนะ เมนูด้านบนแล้วก็คลิกที่การโอนอยู่มุมขวามือ ก็จะบอกมาแล้วครับว่าเงินโอนมาวันนี้นี่แหละ วันที่ 4 กุมภาพันธ์ เวลาบ่าย 3:57 นาทีครับ แล้วแอดมินจะทำยังไงต่อกับเหรียญ USDT 30 เหรียญกว่าๆ แอดมินก็เอาไปฝาก zipup สิครับ แอดมินก็ไปที่กระเป๋าสตางค์นะครับ แล้วคลิกที่คำว่าโอน แหมขึ้นมารอเลย <laughs> Tether USDT แอดมินก็คลิกที่ 100% ครับผม แล้วก็ยืนยันการโอนสำเร็จเสร็จสิ้น เท่านี้แหละครับ เอาละครับ คลิกไปคลิกมาขึ้นมาละ อยู่ใน Z Wallet แล้วเห็นไหมครับ แสดงว่าแอดมินเอามาฝากเผื่อเรียกไว้แล้วเนี่ย ตอนเนี้ยโอเค อันนี้แอดมินโฆษณาให้โดยไม่ได้ค่าโฆษณาเลยแม้แต่บาทเดียว วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดี